ต้นนี้คือทุเรียนยะลาครับ อายุ เท่าไหร่นะ ปลูกมกราปีก่อน ตอนนี้ก็ปีครึ่งแล้วครับต้นนี้ ใบกำลังสวยเลย ดู ใบโต ขนาดมือผมแล้วเนี่ย สองเมตรครับ สองเมตร ถ้า สักสี่ปีเนี่ยคงจะเท่าไหร่ คงจะหกเจ็ดเมตรเนี่ยมั้ง แต่ต้นนี้มันไม่ใช่เสียบยอดนะครับมันเป็นเพาะจากเมล็ด เพราะฉะนั้นมันคงเจ็ด ปีมั้งกว่าจะได้กินนะครับ เราไปดูอีกต้นกันอีกต้นเป็นนี่ปลูกใกล้ๆกันแต่เป็นแบบเสียบยอดครับ ต้นนี้ปลูกช้าไปกว่าต้นแรก นี่ครับประมาณ สี่เดือน อันนี้ปลูกเมษามั้ง เมษาปีก่อนมันก็ฝนตกครับ เหมือนปีนี้ ต้นนี้มันสูงเท่าไหร่สูงระดับเอวผมอยู่แต่ใบมันเริ่ม เริ่มเยอะแล้วนะ ตอนแรกใบนิดเดียว ตอนนี้มันกำลังเริ่มยืดเริ่ม สปีดอัพในการโตแล้วครับ เราไปดูอีกต้นครับ อีกต้น เป็นพวงมณี ปลูก เวลาเดียวกันกับต้นที่สองนะ ต้นนี้เป็นก้างปลา ต้นเสียบข้างครับเสียบยอดเอาผิดผิดแต่มันเป็นกิ่งข้าง มันก็เลยเป็นก้างปลาอย่างเงี้ย เดี๋ยว สักปีสองปีนึงมันคงจะกลายเป็นไอเนี้ยกระโดงแล้วครับ ก็ตอนนี้มันเริ่มยืดละต้นนี้สูงระดับเอวผมแล้วเนี่ย ตัวนี้นะ ใบกำลังสวยเลย นี่คือพวงมณีครับ ส่วนตัวนี้ข้างๆเลย ต้นนี้มันตอนแรกแทบจะไม่โตครับเป็นทุเรียนพันธุ์ยะลา ปลูกไว้ตอนไหนผมก็ไม่รู้ แต่รู้สึกว่าก่อน ต้นแรกอีกมั้งแล้วมันไม่โตไม่ยอมโตช่วงแรกๆ ตอนนี้มันเริ่มโตแล้ว เดี๋ยววันหน้ามันติดกันกับพวงมณีผมอาจจะเอามาเชื่อมกันก็ไม่รู้ครับ หรือไม่งั้นให้มันอยู่ใกล้ๆกันก็ให้มันเป็นแบบ ต้นแฝดเลย แล้ววันหน้าก็เอา เมล็ดจากเนี่ยต้นทั้งสองเนี่ยไปเพาะมันจะได้พันธุ์ใหม่ครับ เป็นลูกครึ่งระหว่างพวงมณีกับ ยะลาทุเรียนบ้านยะลา เนาะ สวยๆครับสวยๆ ใบพวงมณีจะไป เรียวกว่า ต้น ยะลาต้นแรกนิดนึง กำลังสวยเลยเนี่ย แถวๆนี้ก็ หญ้ารกมากครับ <laughs> ผมไม่มีเครื่องมือตัดตอนนี้เครื่องตัดหญ้ามันก็เสีย ผมใช้วิธีตัดล้อมๆต้นที่ผมเนี่ยครับดูแลเอา นี่โกโก้ครับ ต้นนี้โตเร็วมากเลยเนี่ย ปลูกไม่กี่เดือนตอนนี้นี่ถึงอกผมแล้วเนี่ย มกรากุมภามั้งผมผมว่าผมปลูก สูงเร็วมากเลยอ่ะ ดินโคตรดี ส่วนนี้เป็นนี่ครับทุเรียน ก้านยาวเพาะเมล็ด กลายพันธุ์ แน่ๆ อันนี้ก็อยู่ด้วยกันเลยทุเรียนสองต้น นี่ครับ สองต้น อยู่ด้วยกันเลย ชะนีนกหยิบครับ ดีไซน์มันให้อยู่ด้วยกันเลย มันจะได้รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไร ปลูกทุเรียนไว้เยอะเหมือนกันครับประมาณสามสิบต้น ปลูกไปเรื่อยๆราคาจะตกจะอะไรก็ช่างหัวมันขอได้กินก่อนเป็นดี อันนี้ก็นี่ครับ หมอนทอง ใบเริ่มสวยละเริ่มแตกกิ่งก้านสาขาออกมาละ ทุเรียนพวกนี้ถ้าสมมุติว่าราคามันตก ผมก็แปรรูปเอา เป็นทุเรี ยนทอด ทุเรียนกรอบอะไรพวกเนี้ย หาวิธีเอาทุเรียนกวนพวกเนี้ย แล้วผมก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ทุเรียนนะครับผมยังมีต้น อะโวคาโด ต้นเกาลัด นี่เกาลัด มันโตช้านะ แต่มันก็โตครับเกาลัด ปลูกไป ก็ผมก็เอามาผสมอันนั้นอันนี้ไป ทำเป็นขนมอะไร ด้วย ทุเรียนก็คงทำไอติมอร่อยครับ นี่ต้นอะโวคาโด สูงมาก แต่ยังไม่ออกดอก ต้นนี้เป็นเขาเรียกว่าทำมังนะครับ ทำมัง สำหรับ เนี่ยครับตำน้ำพริกมันจะได้กลิ่นของแมงดา อันนี้ผมปลูกไว้ต้นเดียว ไม่ได้กะไว้ขยายพันธุ์หรอก ไว้กินหน้าเฉยๆ อยากกินตำน้ำพริกกลิ่นแมงดาเมื่อไหร่ก็มาเด็ดไป ถ้ามันสูงนะ ก็ตอนมันลงมาซะอย่างนั้นนะ นี่ก็ทุเรียนอีกต้นเป็นทุเรียนยะลาครับ นี่สูงระดับสายตาของเราเนี่ย นี่ต้นใหญ่ๆเนี่ยเป็นเนี่ยครับยางนา ยางนานี้อายุ เจ็ดแปด ปีแล้วนะ มันก็ทำให้เห็ดอะไรแปลกๆออกแถวๆที่ผมอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่มีเห็ดที่เราต้องการแค่นั้นนะเราใส่เชื้อเห็ด อะไรอะเห็ด เห็ดลม เห็ด อะไรอะเห็ดละโงกอะไรพวกเนี้ย แต่มันไม่มีครับมันไม่ออกมันไปออกเห็ดอย่างอื่นแทนผมก็งงทำไม เห็ดที่เราจงใจใส่ไม่ออกไปออกเห็ดอย่างอื่น นี่อันนี้ก็โกโก้สูงระดับเอวแล้ว สูงเร็วมากเลย เอาละครับ ของผมก็ นี่พาเพื่อนๆชมสวนวันฝนตก ก็ดูความ เติบโตของสวน ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับเรามาดูความเติบโตของสวนของผมด้วยกัน เนาะ ครับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ